ข่าวด่วนครับทุกคน โปสเตอร์รายการหมอลำไอดอลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าขึ้นป้ายใหญ่บนสตูดิโอเวิร์กพอยต์กันเลยทีเดียวครับสำหรับรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจทีมสีแดงครับ หลังจากที่หลายคนเนี่ยถามแล้วก็สงสัยกันมาเยอะแยะมากมายครับว่ารายการหมอลำไอดอลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ไปออกหรือเปล่านะครับและล่าสุดครับทุกคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางด้านรายการหมอลำไอดอลเนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับขึ้นป้ายขึ้นรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละทีมครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้สังเกตนะครับว่าเอ๊ะทีมอื่นเนี่ยก็จะขึ้นรูปเดี่ยวๆนะครับทุกคนแต่ทางด้านบอสโจโยบนินเนี่ยทีมสีแดงครับมีรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเคียงข้างเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมานั่งโค้ชกับพ่อก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นรายการแห่งความฝันจริงๆนะครับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับที่ที่มีความฝันเนี่ยก็มุ่งมาที่รายการนี้ครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะสร้างตัวตนให้กับศิลปินหมอลำในยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเข้มข้นแน่นอนนี่แค่เปิดตัวโค้ชคนใหม่เนี่ยก็เข้มข้นแล้วนะครับตั้งแต่แรกก็จะมีทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็มีทางด้านคุณแอนอรดีนะครับคุณบิวจิตรชริยาแล้วก็ทีมสีแดงทีมแชมป์พ่อโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เรียกได้ว่าคนที่เป็นหมอลำไอดอลเนี่ยที่จบออกมาแล้วเนี่ยหรือได้รับรางวัลออกมาแล้วเนี่ยครับทุกคนเขาก็มีงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยฝันนะครับอยากที่จะไปประกวดในรายการนี้นั่นเองถือว่าเป็นรายการที่โอ้โหแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆยิ่งแต่นะครับทุกคนมีรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับแฟนๆเนี่ยก็โฟกัสผิดจุดนะครับว่าเอ๊ะแน่นอนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอย่างแน่นอนในรายการนี้นะครับน้องจะมาในฐานะโค้ชหรือว่าจะมาในฐานะศิลปินรับเชิญอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งจะมาในรูปแบบไหนอย่างที่บอกว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่ในรายการไหนรายการนั้นเรตติ้งพุ่งยอดวิวพุ่งครับนะครับไปอยู่ในไลฟ์ตรงไหนเนี่ยแฟนๆก็เข้าไปให้ไปให้กำลังใจครับคำว่ารายการหมอลำไอดอลเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นหนึ่งในโลโก้อยู่แล้วไม่มีน้องไม่ได้แน่นอนนะครับต้องบอกว่าโอ้โหแรงตั้งแต่เปิดตัวโค้ชเลยสำหรับรายการหมอลำไอดอลนะครับอย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยเขาก็เจอดราม่าเหมือนกันนะครับทุกคนต้องบอกว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเจอดราม่าคล้ายๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงแรกเลยนะครับซึ่งมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาถามหลายคนว่าเอ๊ะ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องเพลงเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เสียงดี หรือรำเนี่ยก็ไม่เป็นจะมานั่งเป็นโค้ชได้เหรอใช่ไหมครับทุกคนอย่าบอกอย่าอย่าพึ่งเขาเรียกว่าอะไรอย่าพึ่งสบประมาทเพราะว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็เป็นถึงผู้บริหารค่ายเพลงใช่ไหมครับทุกคนเพราะเพราะฉะนั้นแล้วการวิเคราะห์อะไรต่างๆของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องมีอยู่แล้วเห็นไหมครับเขาก็ปลุกปั้นศิลปินมาหลายคนมากๆแล้วก็ทำเพลงให้กับศิลปินหลายคนมากๆแล้วก็มีหลายคนมากด้วยนะที่อยากเข้ามาอยู่ในทีมคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองครับทุกคนส่วนทีมของคุณบิวจิตรชริยานะครับของบิวจิตเนี่ยปีที่แล้วครับก็จะเป็นทางด้านพ่อดาบสอนะที่มานั่งร่วมโค้ชกับลูกสาวแต่ปีนี้น่าจะมีคุณบิวจิตคนเดียวหรือเปล่าหรือจะมีพ่อดาบสอมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันครับส่วนคุณคุณแอนอรดีเขาก็มาคนเดียวนะในวีคที่แล้วเนี่ยที่มาอ่า มาออดิชั่นลูกทีมเข้าทีมของตัวเองก็มาคนเดียวแต่โปสเตอร์นะครับที่ขึ้นก็ขึ้นคนเดียวแต่ตอนนี้โปสเตอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะอะไรยังไงครับทุกคนเห็นไหมฮะทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาแน่นอนนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ จริงๆอ่ะอุ้มมองว่ารายการนี้เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับได้มาแสดงความสามารถเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนแวะไปให้กำลังใจก็ยังดีนะครับแม้ว่าเทปเทปนั้นจะไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็แฟนเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของแต่ละคนเนี่ยก็โอ้โหเขาก็มามาดูมาเชียร์มามาแชร์ศิลปินที่เข้ามาประกวดแหละนะทุกคนซึ่งปีนี้ก็ถือว่าโอ้โหมีหลากหลายคนมากแล้วก็แวดวงการเดียวกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณฝ้ายนิรุบลนะครับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรคุณเอกอภิวัฒน์นะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายคนมากน้องเชอรี่นะครับนามวงศานะครับทุกคนก็โอ้โหน่าดูมากๆปีนี้นะครับและถ้ายิ่งมีโค้ชอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาร่วมรายการอีกเชื่อว่ารายการเนี่ยแตกแน่นอนนะครับเรตติ้งพุ่งแน่นอนก็ต้องมารอกันว่าน้องจะได้มาวันไหนจะได้มาช่วงไหนนั่นเองในส่วนผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพออุ้มอิ้มได้มีการลงข่าวเกี่ยวกับเพลงผู้บ่าวคนแรกที่ได้มีการติดชาร์ตไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหปล่อยเพลงมาสามเกือบจะสี่เดือนแล้วเนี่ยเพลงยังอยู่ในชาร์ตอยู่เลยครับทุกคนหลายคนก็ถามหาผลงานนะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนเหมือนทุกคนเห็นเห็นอ่า คลิปวิดีโอที่หลุดออกมาแล้วเนาะเป็นคลิปวิดีโอของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังซ้อมเพลงใหม่ นะครับทุกคนอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงของใครแต่งให้แต่หลายคนก็ไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าเป็นครูตั้มนครินทร์หรือเปล่าที่มีการแต่งให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าทางด้านทนายเอแล้วก็บอสโจยมนินเนี่ยก็ได้มีการประสานงานเนาะมาทางด้านครูตั้มอยากให้ครูตั้มเนี่ยแต่งเพลงให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับก็เห็นน้องได้ซ้อมไปแล้วหลายคนบอกว่าเพราะมากนะครับอุ้มอิ้มตอนนี้ลืมไปแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้องไม่ได้ซ้อมบ่อยๆแล้วก็อีกอย่างเขาก็เก็บเป็นความลับอ่ะเนาะสำหรับเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ มารอติดตามกันครับว่าจะเป็นเพลงอะไรยังไงนะครับเนาะเชื่อว่าเป็นกลลำไหมทุกคนเป็นกลลำนะสำหรับอาจารย์ตั้มนครินทร์น่าจะคล้ายๆของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไหมคือถ้าเป็นในเรื่องของกลลำเนี่ยวิมองว่าน่าสนใจเพราะว่าเนื้อเสียงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เหมาะกับการที่แบบว่าลำอย่างเช่นรัตนาพรวอนแฟนอย่างเงี้ยครับทุกคนน้องก็เหมาะกับเพลงอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะไม่แน่อาจจะเห็นอุ๋งอิ๋งเอาเพลงใหม่นี่แหละไปร้องในรายการหมอลำไอดอลก็เป็นได้นี่นะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันครับสำหรับผลงานน้องแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะได้ชมได้ดูกันแน่นอนนะครับบอสโจตอนนี้ได้ประสานงานไปไปหาผู้กำกับคนใหม่แล้วแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้เปิดเผยแต่อย่างใดว่าเป็นใครจะมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนส่วนคุณต้องเตเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยติดติดภารกิจแล้วก็ติดคิวอย่างอย่างที่บอกว่าโอ้โหคิวเขายาวคิวเขาเยอะแน่นอนเพราะว่าเป็นผู้กำกับแบบพันล้านขนาดนั้นนะครับทุกคนเนาะก็ต้องแบบอ่าต้องเฟ้นหาผู้กำกับคนใหม่และบอสโจตอนนี้ก็คือได้มาแล้วนะครับฟ้าส่งมาให้บอสโจแล้วครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นใครอะไรยังไงสำหรับนะครับทางด้านผู้กำกับนะครับของบอสโจโยมนินทร์ที่จะมาร่วมสร้างสีสันมาร่วมลุยไปกับทางด้านบอสโจโยมนินทร์กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวนำเป็นตัวเด่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะทุกคนจากทีมอิมข่าวกระแสได้ติดตามนะยังไงลูกสาวก็โอ้โหเป็นตัวเด่นแน่นอนในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไปยัง Workpoint นี้ที่เอาใจแฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะขึ้นรูปอุ๋งอิ๋งใหญ่มากๆนะทุกคนสำหรับรายการหมอลำไอดอลนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันว่าอุ๋งอิ๋งจะได้รับบทบาทไหนจะได้เป็นโค้ชหรือจะได้เป็นศิลปินรับเชิญนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ